เฮ้ยคุยคกคำใหญ่ๆนะเฮ้ยกูจะมักคุยนะ
บ้าบ้าบ่แม่นกูสิมักย่องปานนั้นสิกูคำใหญ่ๆนี่
เออ
เว้ยบ่ได้
เฮ้ยคุยคกคำใหญ่ๆนะเฮ้ยกูจะมักคุยนะ
บ้าบ้าบ่แม่นกูสิมักย่องปานนั้นสิกูคำใหญ่ๆนี่
เออ
เว้ยบ่ได้ อยากมักย่อง
เมียว่าแม็กว่าได้มักย่องเลย โอ้โห <laughs> พา เบิ่งรู้ประจำไปจังแจ่วมะกอก กินกับ มักถั่วแห่ เพิ่นว่าโอ้ ขี้ดื้อเลยได้เบิ่งนี่ ลูกสาวเพิ่นก็นอนอยู่อู่บ่ได้พี่น้อง
บ่บ่บ่ มักย่องบ่มักย่อง
เออ เออ เฮ้ยคุยคกคำใหญ่ๆนะเฮ้ยกูจะมักคุยนะ
บ้าบ้าบ่แม่นกูสิมักย่องปานนั้นสิกูคำใหญ่ๆนี่
เออ
เว้ยบ่ได้อยากมักย่อง
เมียว่าแม็กว่าได้มักย่องเลย โอ้โห <laughs> พา เบิ่งรู้ประจำไปจังแจ่วมะกอก กินกับ มักถั่วแห่ เพิ่นว่าโอ้ ขี้ดื้อเลยได้เบิ่งนี่ ลูกสาวเพิ่นก็นอนอยู่อู่บ่ได้พี่น้อง
บ่บ่บ่มักย่องบ่มักย่อง
เออ เออ
เฮ้ยคุยคกคำใหญ่ๆนะเฮ้ยกูจะมักคุยนะ
บ้าบ้าบ่แม่นกูสิมักย่องปานนั้นสิกูคำใหญ่ๆนี่
เออ
เว้ยบ่ได้อยากมักย่อง
เมียว่าแม็กว่าได้มักย่องเลย โอ้โห <laughs> พา เบิ่งรู้ประจำไปจังแจ่วมะกอก กินกับ มักถั่วแห่ เพิ่นว่าโอ้ ขี้ดื้อเลยได้เบิ่งนี่ ลูกสาวเพิ่นก็นอนอยู่อู่บ่ได้พี่น้อง
บ่บ่บ่มักย่องบ่มักย่อง
เออ เออ